โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอพาไปดูในภาพโดยรวมในตลาดนะครับ ก็หลายๆเหรียญยังแดงกันอยู่ในตอนนี้เมื่อคืนนี้ลงมาเดือดอยู่พอสมควรเพื่อนๆเอ่อบิตคอยน์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ลงมาในช่วงสัปดาห์นี้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้altcoin ต่างๆแดงกันไปตามที่เห็นนะเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่ายังมีอยู่บางเหรียญยังเขียวกันอยู่อย่าง Aster ศูนย์ จี นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะ ศูนย์ จี นะฮะ เอ็ม เอ็น ที นะครับ ยังเขียวขึ้นมา ก็ถือว่าหลายๆตัวส่วนใหญ่จะแดงๆ แต่ก็ยังมีเขียวบ้างประปราย แต่ยังไงแล้ว ก็ถือว่าอาการยังไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่ถ้าเราดูทองคำนะเพื่อนๆ โอ้โห ไปเรื่อยๆนะ สามพันเจ็ดร้อย ไปแล้วฮะ ปีนี้ทองคำขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าแรงแหละใช้ได้เลยนะครับ บิตคอยน์ปีนี้ขึ้นมา เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ บิตคอยน์ก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะเพื่อนๆ ต่อให้มันกระท่อนกระแท่น หรือว่ามีการย่อลงไปค่อนข้างลึก แต่โดยรวมแล้ว ซูมเอาออกมา มองเป็นระยะยาวๆแบบ หนึ่ง ปีเนี่ย บิตคอยน์ขึ้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บิตคอยน์ขึ้นมา มากกว่าทองคำเป็นแบบเท่าๆตัวเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูเรื่องแรกนะครับ ที่ต้องจับจ้องในค่ำคืนวันนี้นะเพื่อนๆ วันนี้ ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ลุงจะมานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนจับจ้องแล้วนะว่าลุงจะเริ่มมาจะพลิกผันนะครับ หรือว่าจะทำให้ sentiment ตลาดกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ เพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้ตลาดค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องของกราฟนะครับ ซึ่งในการพูดอีเวนต์ในวันนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ห้าทุ่มเนี่ย ก็หลายคนก็คงจะดูแล้วนะว่าทางลุงเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของ การ hint หรือเปล่า หรือว่าการเปรยๆเล็กน้อยหรือเปล่าว่าจะ มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น หรือว่าจะมีการลดดอก หรือว่าจะมีมาตรการในด้านของการผ่อนคลายที่เพิ่มมากขึ้น หรือไม่ในอีเวนต์การพูดครั้งครั้งนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเรารู้อยู่แล้วนะว่าลุงเขาค่อนข้างระมัดระวัง หรือว่าเขาคงไม่ใช่แบบจะพูดและจะทำให้ตลาดมันพัมหรือว่าจะพูดจนทำให้ตลาดมัน dump อะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นในเชิงแบบนิ่งๆ ตามสคริปต์ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าคำพูดของเขาเนี่ยมันสามารถเขย่าตลาดได้ ซึ่งเขาคงจะไม่กระตกกระตาก หรือว่าเขาคงจะไม่ทำให้ตลาดมันผันผวนมากจนเกินไปเนาะ ซึ่งค่ำคืนนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าลุงเนี่ยจะพูด ว่ายังไงนะครับ อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ แต่ถ้าทางลุงเนี่ยเน้นย้ำในด้านของความกังวลในด้านของตลาดแรงงานเนี่ยอาจจะส่งผลให้ตลาดมีการปรับตัวสูงขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าตลาดแรงงานเขากังวลนะ แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ควรที่จะลดลงมาเพื่อที่จะทำให้ตลาดแรงงานมันกลับขึ้นมา อันนี้อาจจะส่งผลให้ตลาดพัมได้นะครับ กลับกันสมมติถ้าทางลุงเนี่ยมองว่าลุงจะเน้นในเรื่องของ เอ่อเงินเฟ้อนะครับ หรือว่าจะเอาเงินเฟ้อให้อยู่นะฮะ โอ้โห ก็ อาจจะแดงสิบแปดเมตรนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเนาะ ไม่มีใครรู้ยังไง เรามาระวังช่วง ห้าทุ่มวันนี้เอาไว้ด้วยละกันนะครับ ทีนี้เราไปดูอีกหนึ่งข่าวนะครับ ที่เห็นเมื่อเช้านี้ โอ้โห เรียกได้ว่า ตัวตึงยังไงก็ตัวตึงอยู่อย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าล่าสุดทาง NVIDIA นะครับ ประกาศแผนการลงทุน OpenAI นะครับ หรือว่า ChatGPT นั่นเองนะ พูดง่ายๆเลยว่า NVIDIA ลงทุนใน ChatGPT นะฮะ มูลค่าราว หนึ่งแสนล้านเหรียญเพื่อน บ้าไปแล้วฮะ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ ทำให้ทาง NVIDIA เข้ามาลงทุนนะครับ ก็คือเป็นในเรื่องของการที่จะพัฒนาในด้านของการขยายศูนย์ข้อมูลนะครับ แล้วก็จะช่วยให้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยสามารถจะก้าวหน้าเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็แง่แหละเนาะเรารู้อยู่แล้วว่า NVIDIA ก็เน้นในเรื่องของ เอ ไอ อยู่แล้วนะครับ เป็นกราฟิกหรือว่าสิ่งที่เอาไว้ประมวลผลในด้านของ เอ ไอ นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาผนึกรวมกันหรือว่าซื้อเข้าไปเนี่ย ผมว่าน่าจะส่งผลให้ NVIDIA หรือว่า OpenAI เนี่ยพัมขึ้นแต่ OpenAI มันไม่มีหุ้นนะฮะ ก็กลุ่ม เอ ไอ จะไปหรือเปล่า อันนี้ต้องจับจ้องเนาะในเรื่องของคริปโตนะครับ อันนี้เป็นการ speculate เฉยๆแต่ถ้าโอเคแหละหุ้น NVIDIA ก็เป็นไปตามอย่างที่เห็นในชาร์ตชาร์ตนี้นะครับ ทุนรู้ขึ้นไปในตอนนี้พุ่งกระจุยกระจายนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต NVIDIA นะครับ ถือว่ามันส่งผลให้เรามีหวังนะ อันนี้คือ time frame day นะครับ ด้านล่างนี่คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เราจะสังเกตได้เลยนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันไป มัน all time high เนาะ แต่ NVIDIA ไม่ไปเนี่ยโอเคนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไรฮะ ย่อลงมาเนาะ อันนี้คือในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ อีกครั้งหนึ่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไปหุ้นสหรัฐไปฮะ แต่ NVIDIA ไม่ไปเกิด Divergence เอส แอนด์ พี ร่วงลงมา จะสังเกตได้เลยว่า NVIDIA ก็ถือว่ามีความเรียกว่าไงยังไงดี มีอิทธิพลแล้วกันนะครับกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเราดูแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูในช่วงตอนต้นต้นปีนะฮะ เอส แอนด์ พี all time high เนาะ แต่ NVIDIA ไม่ไปฮะ NVIDIA ทำ low ไม่ทำ high ใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ เอส แอนด์ พี ร่วงยับ รอบนี้ถือว่าโอเคนะเพื่อน จับมือกันนะฮะ NVIDIA กับ OpenAI แสนล้านฮะ เบรกเลย โอเคเลยฮะ โอเคเลย ก็ถ้าเราดูตอนแรกก็น่ากังวลเนาะ เอส แอนด์ พี ทำ high ใหม่ แต่ NVIDIA ยังไม่ทำ high ใหม่ใช่ไหม เราก็หวังว่าดีลนี้จะส่งผลให้ NVIDIA break all time high ไปเลยฮะ ถ้า break all time high ผมว่าก็อย่างน้อยๆเก้าอี้ดนตรีก็ยังคงอยู่ ซึ่งมันก็จะส่งผลที่ดีต่อคริปโตด้วยนั่นเองนะ น่าสนใจเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าเราดู NVIDIA เราก็เห็นเนาะว่ามันทำ inverted and shoulder หล่อๆเบรกเปี้ยงไปแล้วนะครับ pull back แล้วไปต่อหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันอีกทีหนึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดแดงในตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะในฝั่งคริปโตของพวกเรานะครับ ล่าสุดคุณเบนจามินโคเวนก็ได้พูดถึงในเรื่องของตัว Bitcoin Dominance เนาะก็ time frame week นะฮะนี่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็เป็นจุดที่หลายคนกังวลแล้วว่าหลังจากนี้เม็ดเงินนะเพื่อนๆถ้าเขาบอกเนาะก็คือเม็ดเงินเนี่ย ควรหรือว่ามีโอกาสจะกลับเข้าไปหา king หรือเปล่า หรือว่าพูดง่ายๆว่าเม็ดเงินควรหรือว่ามีโอกาสจะกลับเข้าไปหา king อย่าง Bitcoin หรือไม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดู Bitcoin Dominance ย่อลงมาเต็มข้อแล้วนะฮะ Bitcoin Dominance ร่วงลงมาตั้งแต่ในช่วง ยี่สิบสาม ตุลาเนาะลงมาแล้ว แปดสิบ วันนะฮะ แปดสิบ วันระยะ ทางประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเรามองว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้ ก็อาจจะกินเวลา ทั้งเดือนนี้หรือว่ากินเวลาไปจนถึงทั้งเดือนสิงหาเลยก็ได้นะ แล้วค่อยไปย่อลงมาหรือว่าขึ้นจริงๆเนี่ย ช่วง นู่นเลยฮะ November หรือเปล่า อันนี้ต้องจับจ้องกันนะครับนะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ เอ่อเสียวๆเหมือนกันว่ามันจะเด้งกลับกลับกลับขึ้นไปนะ เพราะถ้าเราดูเนี่ยก็ถือว่าเริ่มมีอาการ divergence แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ Bitcoin Dominance ก็ถ้ามันเด้งขึ้นไปแบบนี้จริงๆ แสดงว่าเม็ดเงินก็จะกลับเข้าไปสู่ Bitcoin หลังจากนี้ หรือว่า altcoin จะทำได้ไม่ดี เมื่อเทียบกับ Bitcoin หลังจากนี้นั่นเองในกรณีที่ Bitcoin Dominance ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับจ้องกันนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูที่ Ethereum กันบ้างนะครับ ถือว่าตอนนี้ก็เริ่มย่อลงมาบ้างอย่างแรงเลยแหละนะ อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ หลังจากที่ พี พี ขึ้นไป สี่พันแปดร้อย นะเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่ากราฟสวยนะสำหรับ Ethereum นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูตอนนี้ก็ถือว่าหลุด อี เอ็ม เอ Ribbon ไปเลยนะ หลุด อี เอ็ม เอ Ribbon เลยนะ ย่อหนักใช้ได้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าหลุด อี เอ็ม เอ Ribbon รอบนี้จะเป็นจุดที่ดีในการซื้อได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเรามองว่ามันจะเป็นจุดที่ดีในการซื้อก็คือมีโอกาสจะหลุมเหมือนกัน อันนี้คือกรณีถ้าเราเปรียบเทียบกับรอบกันก่อนนะครับ ในเรื่องของ indicator นี้นะฮะ ถ้าเราดู คือถ้าเรามองว่ามันยังไปต่อนะ ก็ถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ย่อลงมาใช้ได้แล้วแหละ ถ้าเราดู bull run รอบกันก่อนนะครับ อันนี้คือตอนปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะ ขึ้นมาจาก หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไป สี่พัน นะครับ คือหลายๆครั้งมันก็หลุด อี เอ็ม เอ Ribbon นะ หลุด หลุด พอมันหลุดมันก็เด้งกลับขึ้นไป หลุดเด้งกลับขึ้นไป ที่เราเห็นเด้งๆแค่นี้นี่คือ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลุดขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ หลุดขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ พอหลุดขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค อันนี้หลุดจริง อันนี้หลุดลงไปลึกเลย โอเค อันนี้ก็ต้อง cut loss นะฮะ โอเค อ่ะ อันนี้หลุดขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลุดขึ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรอบนี้มันหลุดลงมา ถามว่าเราจะรู้ไหมว่ามันจะหลุดจริง หรือว่าจะหลุดลงไป หรือว่าจะกลับขึ้นไป ไม่มีใครรู้นะครับ ก็ยังไงต้องมีจุด stop loss จุดจุด cut loss เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ถ้าเรามองว่ากระทิงมันมาเนี่ยยังไงแล้ว ต่อให้มันเป็นกระทิงนะ Ethereum ขึ้นจาก หนึ่งร้อย ไป สี่พัน เนี่ย มันก็หลุด band อี เอ็ม เอ Ribbon ตลอดเวลาอยู่แล้วฮะ ซึ่งพอมันหลุดเนี่ย โอเคแหละ ไม่มีเรื่องดีอยู่แล้วเนาะ มีอย่างเดียวก็คือต้องถอดสมองหน่อยนะฮะ หลายๆครั้งก็คือเป็นหลุม รอบนี้จะเป็นหลุมหรือเปล่า ไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆ ก็ต้องจับจ้องกันให้ดี โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เหรียญสวยๆนะครับ ที่ส่งสัญญาณให้เป็นในช่วงเช้าวันนี้นะสำหรับคนที่สมัครกันนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คอีเมลกันได้เลยนะช่วง เจ็ดโมงยี่สิบ นะฮะ ขอพาไปดูที่วีเขียวแรกซะหน่อยนะฮะ ขอพาไปดูหุ้นไทยก่อนแล้วกัน เอฟ ไอ ไฟ โอ้โห ชื่อเท่มากนะฮะ เอฟ ที Rate อ๋อ โอเค อ๋อ Phaser โอเค โอเคแหมนะฮะ โอเค เอ่อ week เขียวแล้วนะสำหรับหุ้นไทยตัวนี้นะฮะก็จะได้เห็นนะว่าสัญญาณ time frame week มาแล้วนะครับแป๊บนึงนะขอ refresh นิดนึง ไปดีเทรดวิวช้าๆหน่อยเพื่อนๆช่วงนี้นะฮะโอเคมาละนะครับถ้าเราดู time frame week นะฮะสำหรับตัว Phaser นะก็ถือว่า week เขียวแรกมาแล้วนะ เอ็ม เอ ซี ดี time frame week time frame สัปดาห์เขียวแรกมาแล้วนะครับถามว่าเอ่อเขียวแรกแล้วมันยังไงพี่เข้มแล้วมันสุดยอดเหรอเขียวแรกนะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้สุดยอดอะไรนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่เรามองภาพใหญ่ๆแล้วเนาะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ time frame week มันเขียวเนี่ยเราก็ยังอ่าหรือว่าเราก็มองไปในทิศทางที่บวกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสจะกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเวลาที่มันลงมาโคตรแรงขนาดนี้นะฮะแล้วเวลาถ้าเราดูนะเวลาที่มันเขียวเนี่ยอย่างเช่นเขียวรอบที่แล้วตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะ week เขียวนะระยะเวลา เจ็ดร้อย วันนะเพื่อนๆสองปีกว่านะครับขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ week เขียวรอบเดียวนะ รอบเนี้ย week เขียวมาแล้วนะครับมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นะครับ อืมอันนี้ก็ลองจับจ้องกันศึกษากันให้ดีแล้วกันแต่ก็ถือว่า สวยหรือเปล่าก็ ก็สุดท้ายแล้วแต่แต่สำหรับผมผมก็มองว่ามันก็เริ่มที่จะไม่อยากจะทำ low ใหม่แล้วคือมันทำ low ใหม่ทำ low ใหม่ทำ low ใหม่มาตลอดนะแต่ตัวเนี้ยถ้าเราดู Sto Oversold เริ่มยก low แล้วนะ มีการยก low แล้วนะฮะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าไม่อยากจะทำ low ใหม่ขายหนัก ขายหนักขายหนัก ขายหนักไอ้รอบก่อนๆขายหนักทำ low ขายหนักทำ low ใหม่ขายหนักทำ low ใหม่ไอ้รอบนี้ขายหนักชักเริ่มไม่อยากจะหลุด low เลยดูว่าแรง ขายเริ่มที่จะเบาบางแล้วหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเราดูเอ่อ เอ่อ time frame month นะฮะตอนนี้ก็ถือว่า เอ็ม เอ ซี ดี month บีบหล่อๆเลยนะ บีบหล่อๆนะครับแล้วก็เกิด month divergence นะเพื่อนๆ มันเกิด divergence แล้วนะครับสำหรับ เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ใครฟังเสียยักษ์จะพอจำได้ว่าเสียยักษ์บอกว่าถ้าคุณเห็น มันมี divergence เนี่ยคุณถูกหวยนะฮะอันนี้ถูกหวยหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับแต่ที่แน่เกิด divergence แหละนะครับจะจะไปหรือเปล่าเพื่อนๆต้องศึกษากันเอาเองนะครับโอเคไปกันต่อนะฮะ เอาสักตัว เจมาร์ท วีเขียวหรอนะฮะดู เจมาร์ท สิอาการเป็นไงฮะ โอเค เจมาร์ท วีเขียวมาแล้วฮะ เจมาร์ท time frame week เขียวเขียวแรกเนาะโอ้โหนิดๆเลยนะเขียวแรกเริ่มแล้วนะครับจะไปหรือเปล่าก็ต้องรอดูแต่ที่แน่คือลงเป็นแบบ ทำ low ใหม่ทำ low ใหม่ตลอดเนาะแต่ก็ถือว่าลงมาลึกมากๆนะเพื่อนลงมาอยู่ใน รากมะม่วง แนวเดิมเลยนะฮะ ซึ่ง week เขียวรอบที่แล้วของ เจมาร์ท ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาหก โอ้โห หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แรงกว่าคริปโตนะฮะ ก็ต้องศึกษากันให้ดีนะฮะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่หุ้นต่างประเทศกันบ้างนะครับ โอ เอ็กซ์ วาย ฮะ โอ เอ็กซ์ วาย เป็นไงบ้าง โอ เอ็กซ์ วาย เขียวแรกมาแล้วนะครับหุ้นต่างประเทศก็ เอ่อหล่อๆเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าย่อลงมาเต็มข้อนะครับสำหรับ time frame week week รอบที่แล้วขึ้นไปโอ้โหสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะหุ้นต่างประเทศนี่แรงจริงนะฮะสำหรับเฮ้ยอันนี้เป็นเหมือนเป็นบริษัทที่วอร์เรนบัฟเฟตลงทุนป่ะก่อนอันนี้น้ำมันนะฮะใช่ป่ะถ้าได้ผมจำข่าวได้นะฮะ โอ เอ็กซ์ วาย นะฮะ โอเคนะครับก็น้ำมันจะกลับมาหรือเปล่าก็ต้องจับจ้องกันนะฮะโอเคอ่ะขอดูคริปโตกันบ้างนะครับมี Diff Diff เป็นไงบ้างขอดู Diff นิดนึงคริปโตเขียวแรก time frame week ขาขึ้นรอบใหญ่หรือเปล่า Diff นะฮะก็ถือว่าย่อมาสวยๆนะแต่เขียวแรก time frame week มาแล้วนะฮะไปหรือเปล่าก็ต้องจับจ้องนะครับโอเคก็มีตามนี้เพื่อนๆนะไปศึกษาไปจับจ้องกันละกันขอดู time frame day หน่อยนะฮะขอดู day เขียวแรกหน่อยว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับ day เขียวแรกโอเคออมนี้ดูซิว่าออมนี้เป็นไงบ้างโอ้โหมาแล้วฮะเขียวแรกมาแล้วไปหรือเปล่ามีจุดมาแล้วฮะออมนี้สวยๆนะเบรกขึ้นไป pull back ย่อลงมาเรียบร้อยเตรียมแล้วหรือเปล่าก็ต้องจับจ้องกันนะฮะหล่อๆนะมีดีฮะอันนี้ไม่ใช่นะฮะเอ่ออันนี้ไม่ใช่จุดสามเอ็ดไม่ใช่ Nero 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 ประเด็นนะ Nero เขียวแรกเหรอโอเคโอเคเขียวแรกโอเคเหรียญอะไรไม่รู้นะ Nero Chain ผมไม่รู้จักนะแต่ก็โอ้โหมันแต่ราคามันก็อารมณ์แบบจ่อๆจะเบรกไอ้นี่เหมือนกันเนาะจ่อจะเบรกแนวที่เขาหลุดมาเหมือนกันนะฮะก็จ้องๆกันแล้วกันแต่เป็นเหรียญเล็กมากๆนะระวังกันด้วยนะฮะมีอะไรอีกฮะแจมดูสิหน้าตาเป็นไงไม่รู้จักเหมือนกันนะแจมโอ้โหเขียวแรกแต่มันแบบสภาพคล่องมันน่าจะต่ำๆอะนะโอเคอ่ะเอ่อประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนี้นะครับขอดูเขียวแรกหุ้นไทยหน่อยเนาะสุ่มๆแล้วกันนะ ที เค ที เขียวแรกมาแล้วอะ ที เค ที โอเคอ่ะแต่หุ้นไทยผมว่าดู week น่าจะดีกว่าถ้าได้ดูนะหุ้นไทยผมว่าดู week ดีกว่าพวกหุ้นน่ะดู time frame week จะจะค่อนข้างโอเคกว่าอย่างน้อยก็สำหรับตัวผมนะฮะโอเคเนี่ย time frame week จะจะดูโอเคกว่านะครับโอเคขอดู week เขียว day แดงหน่อยนะครับ week เขียว day แดงจะรู้ว่าตัวไหนที่กำลังย่อสวยๆกันบ้างคริปโตไม่มีเลยนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะฮะเอ่อคริปโตไม่มีเลย week เขียว day แดงไม่มีมีแต่หุ้นไทยหุ้นนอกอ่ะดูหุ้นไทยสิโนวา week เขียว day แดงแล้วหรือว่า time frame week กำลังขึ้นหล่อๆแต่ time frame day ย่อลงมาสวยๆนะฮะโอเคดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่เลยนะฮะ time frame week ขึ้นอยู่ time frame day ย่อหล่อๆก็คือมันจะอารมณ์แบบขึ้นไปแรงๆอุ้ยอารมณ์มันจะแบบขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาเป็นจุดสวยๆนั่นแหละนะครับสำหรับ week เขียว day แดงเนาะโอเคจะไปหรือเปล่าก็ก็ต้องจับจ้องกันนะครับไม่มีไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆโอเคเอ่อขอดูหุ้นนอกหน่อย เอ็น อี อี โอเค อ่ะ week เขียวแดงอันนี้ก็ถือว่าย่ำอยู่กับที่มานานแล้วนะ นะครับ ก็หลายรอบแล้วนะครับ ยังไม่ไปแต่ก็ดูทรงดูอยากจะไปเหมือนกันนะ ดูทรงอยากจะ ดูทรงแบบ อยากจะเป็น inverted head and shoulder แบบนี้นะฮะ โอเค ซี บี โอ อี โอเค อันนี้สวยกว่า ขาขึ้นเต็มที่ ขึ้นย่อ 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 ขึ้นย่อนะฮะ อันนี้หล่อๆเลยนะ Store Day Oversold เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ยังไงใครที่อาจจะดูยากๆหน่อยก็ใช้ indicator ตัว ที่ให้เนาะสำหรับคนที่สมัครกันมานะครับสำหรับรายปีนะก็จะมีตัว indicator ตัวนี้จะได้ตั้งเตือนเอาไว้ได้นั่นแหละ มันก็จะมีจุดๆแบบนี้จะได้พอรู้ว่าตรงไหนย่อตรงไหนย่อ ก็อย่าลืมเข้าไป set up แจ้งเตือน alert เอาไว้นะครับเนี่ย alert เอาไว้เนาะเวลาที่ เอ่อ มันมีจุดๆแบบนี้มันจะได้แจ้งเตือนมาในมือถือเราสำหรับหุ้นที่เราสนใจอะไรแบบนี้นะครับ ก็กดตรงจุดสามจุดตรงนี้ ก็ใช้กันได้นะครับ ถ้าเราดูเวลาที่ time frame week เนี่ย time frame week หรือว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น หรือว่าถ้าเรามองว่า time frame week มันเป็นเทรนขาขึ้นที่ดีเนี่ยนะฮะ ก็เวลาที่ time frame day มันย่อมันก็จะเป็นอะไรที่ หล่อๆโม้ได้เลยนะครับ ก็หลายๆ ครั้งนะครับ มันก็เป็นของมันอย่างนี้นะฮะ แต่หลายๆ ครั้งมันก็ไม่เป็นเหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่ามันจะเป็น ไปแบบตลอดเวลานะครับ มันก็อาจจะมีการย่อแล้วก็หลุดลงไปเลยจริง ๆ ก็ได้นะ ไม่มีใครรู้นะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งอย่างที่บอก มันก็สามารถที่จะ ให้เรามีจังหวะย่อสวยๆได้นั่นเองนะครับ โอเค ก็ลองศึกษากันดูแล้วกันนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับ หากใคร ต้องการ support นะฮะ ก็สามารถกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะสำหรับคนที่ต้องการดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษนะครับ แต่ถ้าใครต้องการดูในเรื่องของกราฟส่งตรงเข้ามือถือก็อย่าลืมดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ